สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TechChill กับผมใหญ่กฤดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกล้อง Fujifilm X70 ก็จะเป็นกล้อง Compact Premium นะฮะ ตัวกล้องเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16.3 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็น X-Trans II CMOS Sensor นะฮะ ตัวเซนเซอร์เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ APS-C size เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดรองลงมาจากตัว Full Frame จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว X70 เนี่ยมันเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับตัว X100T เลย แล้วก็เจ้าเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นเซนเซอร์ที่มันไม่มี low pass filter เพราะฉะนั้นคุณภาพของภาพออกมาคมกริบแน่นอน ตัวเลนส์เนี่ยนะครับจะเป็นเลนส์ 28 มิล f 2.8 ซึ่งก็จะประกอบด้วยชิ้นเลนส์มากถึง 7 ชิ้นอยู่ด้านใน แล้วก็จัดกลุ่มเป็น 5 กลุ่มเลนส์พร้อมกับชิ้นเลนส์พิเศษที่เป็น aspherical lens อีก 2 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ตัวชิ้นเลนส์เนี่ยจะเคลือบผิวแบบ STEBC ซึ่งก็ย่อมาจาก High Transmittance Electron Beam Coating ซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีการเคลือบชิ้นเลนส์ของฟูจิเขาเพื่อให้แสงเนี่ยมันมีการส่งผ่านชิ้นเลนส์ได้ดีที่สุดไม่มีการสะท้อนภายในนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะโฟกัสได้ใกล้สุดที่ 10 เซนสำหรับกล้องที่เป็น APS-C size sensor เนี่ยนะฮะแล้วโฟกัสได้ใกล้สุดแค่ 10 เซนเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้มากๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยระยะโฟกัสใกล้สุดกับขนาดของเซนเซอร์เนี่ยมันจะแปรผันกันก็คือว่าถ้ายิ่งเซนเซอร์ใหญ่เท่าไหร่ระยะโฟกัสใกล้สุดก็จะต้องถอยออกมาเรื่อยๆนะครับแต่สำหรับเจ้าตัว X70 เนี่ยแค่ 10 เซนถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เจ้าตัวรูรับแสงของเลนส์ที่ให้มากับ X70 เนี่ยนะฮะจะเป็นรูรับแสง 9 กลีบนะครับปรับค่า f ได้ตั้งแต่ f 2.8 ถึง f16 แล้วก็ข้างตัวเลนส์ของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นแหวนสำหรับปรับรูรับแสงนะฮะการสั่งงานเนี่ยก็สามารถที่จะหมุนปรับค่ารูรับแสงได้เลย ค่อนข้างที่จะสะดวกดี ตัวกล้องเนี่ยออกแบบมาสไตล์คลาสสิกแล้วก็คล้ายๆกับพวกกล้อง rangefinder สมัยก่อน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้ากล้อง X70 ตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้างครับ ตัวกล้อง X70 เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งแบบ auto ก็คือยก 2 กดง่ายๆนะฮะเพราะเจ้ากล้องตัวนี้ก็เป็นกล้อง Compact หรือจะใช้งานแบบ manual ก็ได้ที่โหมด auto ของเขาเนี่ยเวลาใช้งานง่ายมากเลยก็คือแค่สับสวิตช์ลงมาเป็น auto นะฮะแล้วก็เจ้ากล้อง X70 เนี่ยก็มีโหมดหน้าเนียนมาให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเอาไปถ่าย Portrait สวยๆหรือว่าถ่ายเซลฟี่สวยๆเพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยมันกางจอขึ้นมาถ่ายเซลฟี่ได้นะฮะแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของโหมด auto ใน กล้อง Fuji ก็คือเวลาที่คุณใช้โหมด auto คุณยังสามารถจะปรับค่าชดเชยแสงได้ มันจะไม่เหมือนกับกล้องตัวอื่นที่คุณสั่งไปที่โหมด auto ปุ๊บเนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้ละ มีหน้าที่แค่กดชัตเตอร์อย่างเดียว แต่ของ Fuji เนี่ยยังสามารถที่จะคุมเรื่องของการชดเชยแสงได้นะฮะ ตัวปุ่มด้านบนของเขาเนี่ยนะครับจะ เหมือนกับตัว X-T10 เลยนะครับ การวางปุ่มการวางตำแหน่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ่มชดเชยแสง ปุ่ม สำหรับปรับตัว Speed Shutter นะครับ แล้วก็ตัว Speed Shutter ของเจ้ากล้องตัวนี้มันสามารถที่จะปรับได้ตั้งแต่ 1 วินาทีไล่ขึ้นไปถึง1ส่วน 4,000 วินาที แล้วก็เขามีชัตเตอร์ B กับชัตเตอร์ T มาให้ด้วย ตัวชัตเตอร์ B เนี่ยก็เอาไว้ถ่ายพลุถ่ายไฟตอนกลางคืนนะฮะ เป็นชัตเตอร์ตามใจฉันก็คือกดค้างเอาไว้ม่านชัตเตอร์ก็ยังเปิดอยู่จนกว่าคุณจะปล่อยนิ้วม่านชัตเตอร์ถึงจะสับลงมา ส่วนเจ้าชัตเตอร์ T เนี่ยจะเป็นชัตเตอร์ที่เราตั้งเวลาได้ รวมถึงว่าถ้าเราใช้งานคู่กับตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์นะครับที่ชัตเตอร์ T เนี่ยเราสามารถจะปรับความเร็วชัตเตอร์สูงสุดได้ถึง1ส่วน 32,000 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการใช้อิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์ก็คือเวลาที่ถ่ายนะครับ กล้องจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะกดไปเถอะกดไปเป็น 10 รูป100 รูปก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังถ่ายภาพอยู่นะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยนะฮะเวลาที่เราใช้ที่ชัตเตอร์ T เนี่ย คือถ้า โดยปกติเนี่ยเวลาที่เราจะปรับ speed shutter ของเจ้ากล้อง X70 เนี่ยก็คือหมุนแป้น speed shutter ด้านบน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าไม่ถนัดกับการหมุนแป้นด้านบนเนี่ยคุณตั้งมาที่ชัตเตอร์ T แล้วคุณใช้ตัว dial ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นตัวปรับนะฮะเป็นสวิตช์โยกซ้ายขวาเนี่ยนะครับเป็นตัวปรับความเร็วชัตเตอร์ก็สามารถที่จะปรับความเร็วชัตเตอร์ได้ทั้งช่วงของเขาเหมือนกัน ก็คือตั้งแต่1ส่วน 32,000 วินาทีถึงชัตเตอร์ B เลยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้การสั่งงานเนี่ยสำหรับใครที่ชินกับพวกกล้อง DSLR มาใช้ dial ปรับอย่างเดียวก็สามารถที่จะทำงานได้เหมือนกัน เรื่องของ ISO กันบ้าง ค่าความไวแสงของเจ้ากล้องตัวนี้จะมีค่า ISO ตั้งแต่ 200 ถึง 6,400 แล้วก็สามารถที่จะขยายสูงสุดได้ถึง 51,200 นะฮะ แล้วก็มีโหมด Auto ISO มาให้ 3 ช่อง ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าแยกได้อิสระ คือเราตั้งค่าแล้วก็สั่งเมมเอาไว้ได้ 3 อันนะฮะ ในโหมด Auto ISO เนี่ยมันสามารถที่จะปรับตั้งค่า Max ของ ISO ได้ด้วย แล้วก็ตั้ง Speed Shutter ได้ด้วยว่า Speed Shutter ต่ำถึงระดับเท่าไหร่ แล้วให้เขาดีดค่า ISO ขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถจะคุมค่า Auto ISO ได้ละเอียดขึ้น คือมันไม่เหมือนกับการที่ว่าเราปล่อยให้ Auto ISO แล้วมันจะวิ่งของตัวกล้องไปเองเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าควบคุมตรงนี้ได้ แล้วก็เรื่องของระบบโฟกัสกันบ้างนะฮะ เจ้าตัว X70 เนี่ยจะ เป็นระบบโฟกัสแบบ Hybrid Auto Focus ซึ่งก็จะเป็นแบบเดียวกับตัว X100T มีโฟกัสให้ 3 แบบก็คือเป็น Single เป็นโซนแล้วก็เป็น Wide and Tracking นะฮะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้พร้อมกับเขามีระบบช่วยโฟกัสแบบเป็น 3D Tracking กับ Eye Detect คือกล้องตัวนี้นอกจากที่มันมี Face Detect ก็คือโฟกัสที่หน้าแล้วเนี่ยนะครับเขายังสามารถที่จะวิ่งไปจับที่ตาได้ด้วย เพราะฉะนั้นการถ่าย Portrait ด้วยการใช้ระบบ Eye Detect เนี่ยก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันไปโฟกัสที่ดวงตาจริงๆนะครับ ก็ให้ภาพที่มันชัดและก็ดูดีมากขึ้น เรื่องของความเร็วโฟกัสเนี่ยนะครับทาง Fuji บอกว่าเจ้าตัว X70 เนี่ยใช้เวลาโฟกัสแค่ 0.1 วินาทีเท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับเจ้ากล้องตัวนี้สามารถที่จะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง 8 ภาพต่อวินาที ค่อนข้างเร็วครับ มาเรื่องระบบวิดีโอกันบ้างนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยจะถ่ายวิดีโอเป็น Full High Def ที่ 1080p แล้วก็ frame rate สูงสุดที่ได้ก็คือ 60 frame per sec ถือว่าไม่เร็วเลยทีเดียว มีตัวช่องเสียบไมโครโฟนมาให้ด้วย แต่ว่าแจ็คไมโครโฟนของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบ 2.5 มิลนะฮะ ก็ถ้าใครใช้กับพวก 3.5 มิลอาจจะต้องใช้ตัวแจ็คแปลง ออกมาให้มันเป็นไซส์ 2.5 นะครับ ก็หาไม่ยากแต่อาจจะรู้สึก อึดอัดกับมันนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายภาพแบบ interval ได้ เวลาที่คุณถ่ายภาพแบบ interval ก็คือคุณก็ตั้งกล้องทิ้งเอาไว้นะฮะ ปล่อยให้เขาถ่ายภาพไปเรื่อยๆ อย่างเช่นเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้ 1 นาทีถ่ายภาพ 1 ครั้งนะฮะ เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงอะไรพวกนี้นะครับ เจ้ากล้องตัวนี้สามารถตั้งระยะเวลาระหว่างการถ่ายภาพแต่ละภาพเนี่ยนะครับได้สูงสุดถึง 24 ชั่วโมงนะฮะ ก็เรียกว่า 1 วัน 1 ภาพเนี่ยสามารถตั้งได้ รวมถึงว่าภาพที่ถ่ายได้สูงสุดคือจำนวนภาพเนี่ยนะฮะ 999 ภาพ แล้วก็ตั้งเวลาเริ่มถ่ายได้ด้วย คืออย่างบางทีเราอยากได้พระอาทิตย์ขึ้นแต่ขี้เกียจตื่นมา กดชัตเตอร์ถ่ายตอนที่พระอาทิตย์มันเริ่มจะขึ้นเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะตั้งเวลาเอาไว้ล่วงหน้าได้ ก็จะเป็นความสามารถของเจ้าตัว X70 ครับ ตัวกล้อง Fuji X70 เนี่ยนะฮะจะเป็นเลนส์ fix 28 มิล แต่ว่าเขามีทางเลือกให้ก็คือคุณสามารถที่จะปรับซูมได้เป็น 35 มิล แล้วก็ 50 มิล คือ ตัวกล้องเนี่ยจะเป็นการ crop sensor ลงมา แล้วก็สร้าง พิกเซลขึ้นมาให้ใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ที่ช่วง 35 มิลกับ 50 มิลเนี่ยนะฮะขนาดของภาพไม่ได้เล็กลงนะครับ เป็นเทคนิคของการ interpolate ภาพขึ้นมาให้ ก็คุณภาพถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียว เท่ากับว่าคุณก็จะมีทางเลือกว่าจะเป็นเลนส์ 28 มิล เป็นเลนส์ 35 มิล เป็นเลนส์ 50 มิล พอแล้วสำหรับการถ่าย street หรือการถ่ายงานทั่วไปนะครับ ตัวกล้องตัวนี้จะมีปุ่มฟังก์ชันให้ถึง 8 ปุ่มนะฮะ ก็เรียกว่าไอ้ปุ่มข้างหลังทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ customize ได้นะครับ ตั้งเป็นเมนูที่เราต้องการใช้งานได้ รวมถึงก็จะมีปุ่มข้างๆตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งปุ่มนะฮะ การสั่ง custom ของตัวปุ่มเนี่ยนะฮะก็สามารถจะสั่งงานได้ง่ายๆ ด้วยการกดเจ้าปุ่มที่เราต้องการจะสั่งเนี่ยค้างเอาไว้ มันก็จะเข้าไปเป็นเมนูให้เราเลือกว่าเราอยากได้เมนูไหนหรือว่าฟังก์ชันไหนมาใส่อยู่ที่ปุ่มตัวนี้ก็เรียกว่าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็เวลาที่เรา custom ทั้งหมดเป็นของเราแล้วเนี่ยนะครับตัวกล้องตัวนี้เนี่ยถือว่าสั่งงานได้สะดวกมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอขนาด 3 นิ้วความละเอียด 1.04 ล้านพิกเซล TFT แต่จุดสำคัญก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยมันกางขึ้นมาได้เป็น 180 องศานะฮะเอาไว้ถ่ายเซลฟี่แบบนี้ก็สามารถจะถ่ายได้สบายๆ รวมถึงว่าเวลาถ่ายอย่างมุมสูงนะฮะเขาก้มลงมาได้อีก 45 องศานะฮะก็เรียกว่าทั้งมุม เงยแล้วก็มุมงัดเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายได้สบายๆ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสด้วยก็สามารถจะ กดเพื่อที่จะย้ายจุดโฟกัสได้ สามารถที่จะกดเพื่อที่จะถ่ายภาพได้ คือเราจิ้มไปตรงไหนกล้องก็จะโฟกัสตรงนั้นแล้วก็ถ่ายภาพให้เลย รวมถึงเวลาที่อยู่ในโหมดดูภาพนะฮะเราก็สามารถจะสไลด์เลื่อนซ้ายขวาเอานิ้วปัดเอา หรือ pinch and zoom ได้ก็คือถ่างออกมาก็ได้นะครับ เพื่อจะขยายภาพหรือว่าหดกลับเข้าไป ก็ใครที่ใช้งานสมาร์ทโฟนอยู่แล้วเนี่ยนะฮะไอ้ระบบทัชสกรีนแบบนี้ใช้งานไม่ยากค่อนข้างที่จะถนัด ตัวกล้องมี Wi-Fi มาให้นะครับ ก็สามารถจะโอนถ่ายข้อมูลได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอันนี้ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะ สั่งถ่ายภาพได้เป็นรีโมทนะฮะ ก็คือคุณวางกล้องทิ้งเอาไว้ แล้วคุณไปสั่งงานจากตัวโทรศัพท์มือถือได้เลย จะปรับ speed shutter ปรับรูรับแสงปรับค่าต่างๆ ก็สามารถจะสั่งปรับจากตัวโทรศัพท์มือถือได้ นอกจากนั้นนะฮะก็ยังสามารถที่จะสั่งถ่ายวิดีโอจากตัวโทรศัพท์มือถือได้ด้วย กล้องตัวนี้มี Hot Shoe มาให้นะฮะสำหรับการต่อแฟลชภายนอก หรือว่าช่องมองภาพ เพราะว่าเจ้าตัว X70 เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกล้องที่มันไม่มีช่องมองภาพในตัวเอง แต่ว่า Fuji เนี่ยเขามีขายเป็นออปชันนะฮะ ก็จะเป็นตัว OVF นะครับ เป็นตัว Optical Viewfinder หลายๆคนถามว่าเจ้าตัว Optical Viewfinder ตัวนี้เนี่ยเอาไปใส่กับเจ้ากล้องตัวอื่นได้ไหมอย่างตัว XA2 ก็ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วมันเอาไปใส่ได้ แต่ปัญหาก็คือว่าเจ้า OVF ตัวนี้จะเป็นเฟรมเป็นกรอบสำหรับเล็งที่เลนส์ 28 มิลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเอาไปใส่กับพวกกล้อง XA2 ปัญหาก็คือถ้าเลนส์ของคุณมันไม่ใช่เลนส์ 28 มิลเจ้าเฟรมตัวนั้นก็จะดูอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ work หรือเปล่าว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัว X70 เนี่ยมันจะสามารถที่จะใส่ hood ได้นะครับ ก็ถอดแหวนออกมาได้เหมือนกับตัว X100 เลยนะฮะ แล้วก็ตัว hood กับตัว adapter ring เนี่ยใช้ของ X100 ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ก็จะมีเกลียวอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมา ก็คือในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกับตัว X100 นะฮะ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัว NP95 แล้วก็ การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เจ้าตัว X70 พัฒนาเพิ่มขึ้นมาก็คือเขาชาร์จแบตเตอรี่ผ่านระบบ USB ละ เอาตัว USB เนี่ยมาเสียบที่ตัวกล้องก็จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เนี่ยนะครับพี่ใหญ่ค่อนข้างที่จะชอบ เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางเราก็ไม่ต้องมานั่งพกเครื่องชาร์จอีกอันหนึ่งหรือว่าระหว่างวันนะฮะเวลาที่เราไปถ่ายภาพนะครับ กลัวว่าแบตเตอรี่มันจะไม่พอ เราก็เอาพวก power bank เนี่ยเสียบชาร์จได้เลย น้ำหนักของตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ 340 กรัม พร้อมตัวแบตเตอรี่ ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาเลยทีเดียวสำหรับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด APS-C แบบนี้นะฮะตัวกล้องดีไซน์ออกมาก็เล็กกระทัดรัดนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดฝ่ามือเนี่ยลองดูมันอยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับ เล็กๆ ใส่กระเป๋ากางเกงได้เหมือนกัน พกง่ายนะฮะ แล้วก็ให้ความรู้สึกเวลาที่จับถือขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกล้องที่ luxury นะครับ ตัว grip เนี่ยถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีนะฮะ ก็จับแล้วการสั่งงานก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดหรือว่ามันสั่งงานยุ่งยากอะไรนะครับ การใช้งานโดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว X70 ตัวนี้เนี่ยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้กล้องพกติดตัวทุกวันแต่อยากได้คุณภาพดีๆนะครับ X70 ตัวนี้เนี่ยตอบสนองงานได้สบายๆเซ็นเซอร์ขนาด APS-C size ก็ให้คุณภาพของภาพเรียกได้ว่าไม่ได้หนีจากกล้อง DSLR รวมถึงตัวเลนส์ 28 มิลที่ให้มาในตัวกล้องก็คุณภาพดีมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ TechChill ในตอนนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ